สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ทัวร์นาเมนต์อันยิ่งใหญ่ของอาเซียนของเราคือ AFF นะครับไม่ยอมจบนะครับในประเทศเวียดนาม <laughs> มีกระแสข่าวออกมาตลอดเวลาครับจนถึงวันนี้ บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมเราไม่ก้าวผ่านแล้วก็ไปพูดกันเรื่องอื่นมันพูดไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเวียดนามคือประเทศเพื่อนบ้านของเรา ในแต่ละ action ในแต่ละวิธีคิดของเขามันกระทบใส่เราหมดนั่นแหละ นะครับท่านต้องเข้าใจแบบนี้นะ เพราะตอนนี้เวียดนามไม่ยอมจบเรื่อง AFF ครับหลังจากได้แชมป์ไปแล้วเนี่ย เขาก็เหมือนได้พุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้าครับเหมือนได้เป็นแชมป์โลกไปแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วเวียดนามเขาสงบมานานแล้วนะ หลังจากที่อินโดมาปราบเขาอะ แต่ปรากฏว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับเหมือนคนไปเจอหม้อแม่นาคอะที่ใต้คลองพระโขนงแล้วเอาผ้าปิดฝาหม้อออกนะ <laughs> เท่าที่ผมดูนะ มันกลายเป็น ไร้จุดสิ้นสุดแล้วครับตอนนี้ AFF นะ คือเวียดนามขยับอะไรก็มันก็กระทบกับเราหมดแล้วครับเราควรจะรับฟังไว้นะถือว่าเป็นการรับฟังที่ ทั้งดูความเคลื่อนไหวของเขานะในเรื่องซีเกมเนี่ยนะครับเขาเองก็มีวี่แววว่าเขาจะส่งตัวเหงียนซวนเซินนะเป็นหนึ่งในผู้เล่น ในโควต้าอายุเกินนะมาเล่นในซีเกมเราด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่ผมพูดในคลิปก่อนนะครับว่า ซีเกมนะครับหรือในอดีตคือกีฬาแหลมทองเนี่ยเป็นกีฬาของเราชาวอาเซียนครับ แล้วนักกีฬาในแต่ละประเภทเนี่ยแน่นอนครับต้องเป็นชาวอาเซียนในแต่ละประเทศประเทศนั้นๆนอกจากจะมีกรณีพิเศษจริงๆซึ่งผมเห็นส่วนมากจะเป็นลูกครึ่งนะแต่ผมยังไม่เห็นตัวโอนเท่าไหร่นะที่จะมา ชิงนะครับ เหรียญทองในกีฬาซีเกมครั้งนี้เวียดนามจะทำแปลกแล้วครับ AFF ยังพอเข้าใจได้นะ AFF ก็แปลกแล้วเพราะว่าเป็นกีฬาที่พัฒนาฟุตบอลภายในอาเซียน เหงียนซวนเซินมารับรางวัลดาวซันโวนี่ก็แปลกแล้วนะ AFF ก็หลับหูหลับตาทำไปได้นะเรื่องเนี้ย นะครับ มอบให้ซวนเซินได้นะ ถึงแม้ว่าจะ เป็นการแข่งขันที่โอนตัวได้ตามกฎฟีฟ่า แต่นะครับมันก็คงจะแยกแยะว่าควรจะแข่งขันในเอเชียนคัพหรือว่าฟุตบอลโลก แต่เนี่ยมันเป็นกีฬาของย่านนะครับ อาเซียน ชัดๆครับ AFF เนี่ย แล้วที่หนักกว่านั้นคือซีเกมในแข่งกันหลายประเภทด้วยไม่ใช่มีเฉพาะฟุตบอล นะครับเวียดนามเขาประกาศมาชัดเจนครับเขาจะส่งซวนเซินลงมาแข่งขันซีเกมด้วยเพราะว่าเขาต้องการเป็นเจ้าอาเซียน นะครับอะไรก็ไม่ใหญ่เท่าเจ้าอาเซียนหรอกนะครับ ทั้ง AFF ทั้งซีเกมเขาจะต้องครอง ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อการโฆษณาชวนเชื่อ ให้นะครับให้มันฝังลงไปเลยครับให้มันฝังลงไปในจิตใจของชาวเวียดนามไปเลยว่าเราคือชาวอาเซียนนะครับ ล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะครับ ทางเพจใหญ่นะครับของ กาวังนะครับกาวังทีวีนะ ผมก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ของเวียดนามเนี่ย ได้มา ออกข่าวนะวันนี้ว่า ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเขานะครับไม่รู้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์รุ่นไหนนะครับทำนาย แชมป์นะครับ AFF เนี่ยเขาเน้นนะเป็นเหมือนแชมป์โลกเลยทำนายแชมป์ AFF ล่วงหน้านะ10 ปีล่วงหน้านะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเขา นะครับว่าปี 2026 เนี่ยเวียดนามจะครองแชมป์ปี 2028 เวียดนามจะครองแชมป์ 2030 เวียดนามจะครองแชมป์ 2032 เวียดนามจะครองแชมป์ 2034 เวียดนามจะครองแชมป์ 2036 เวียดนามจะครองแชมป์เขาจะครองแชมป์ติดต่อกันอีก 6 สมัยครับ จากนั้น 2038 เป็นไทยครับ และเขาไม่ลืมที่จะเอาใจนะครับอ้ายน้องลาวเขาก็คือ 2040 จะให้ลาวครองแชมป์นะ แล้วก็จะให้ 2042 ให้อินโดนีเซีย นะครับแล้วยังมีติมอร์เลสเตโผล่มา 2044 นะ ผมนั่งดูผมก็ไม่รู้ว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์รุ่นไหนของเขาครับ จะเห็นได้นะครับว่า ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวฮานะ เป็นข่าวมาจากนะครับเพจของทีวีของเวียดนามเลยนะครับ ถือว่าเป็นเพจทางการของทีวีเขาเลยนะไอ้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์รุ่นนี้ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนเหมือนกัน นะครับที่คำนวณผลการเป็นแชมป์ของ AFF มาระยะไกลถึง10 สมัยนะถึง2044 นะ คืออีก 20 ปีข้างหน้าเนี่ย เขาจะครองแชมป์6สมัยรวด เขาจะครองแชมป์6สมัยรวด นี่คือเวียดนามครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไง แล้วก็ จากข่าวนะครับที่ออกมา เขาจะโอนตัวนะเวียดนามมีโครงการที่จะปิดลีกนะครับ ปิดลีกอีกแล้วนะครับหลังจากที่ปิดลีกเพื่อ AFF ครั้งนี้เขาจะปิดลีก เพื่อการแข่งขันซีเกมครับ ยิ่งใหญ่มากครับสำหรับฟุตบอลเวียดนามเนี่ย ตัวโอนเขาที่จะโอนมีโครงการจะโอนนะ เขาจะโอนบราซิลอีก3ตัวครับ ก็คือ เฮนดิโก้นะครับกองกลางจากนำดิน แล้วก็ จิโอวานเน่มักโยนะครับ กองหน้าปีกจากฮองลินฮาตินนะครับ แล้วก็ยานเคซิโอเซนเตอร์แบ็กจากบีคาเมกบินเดืองนะครับสโมสรในบ้านเขานั่นแหละ ที่เหลือนะครับอีก6ตัวเนี่ย ก็จะเป็นลูกครึ่งฝีเท้าดีของเขาครับคือ เจสันเพนตองนะครับแบ็กซ้ายปีกจากโครงงานฮานอย เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศส แล้วก็คายโคโรนานะครับเซนเตอร์แบ็กจากฮานอย FC เป็นลูกครึ่งเวียดนามอเมริกานะครับ เคนเนตชมายนะครับจากสโมสรไฟบวกในเยอรมัน เป็นลูกครึ่ง เวียดนามเดนมาร์ก แล้วก็ไทเลอร์เจมส์ไทยนะครับ จากสโมสรวีคอฟเวอร์ FC เป็นลูกครึ่งแคนาดาเวียดนามนะครับ คารินเหงียนนะครับสโมสรเวลลิงตันโอลิมปิก เป็นลูกครึ่งนิวซีแลนด์เวียดนามนะครับไพรี่ลาโมนะครับจากสโมสรกวางนำนะครับในเวียดนามเป็นลูกครึ่งแคนาดาเวียดนาม ตอนนี้นะครับทางเวียดนามเนี่ย ไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> กูไม่ขับแล้ว หลังจากที่ได้เจ้าลูกชายเหงียนซวนเซินเข้ามาตอนนี้จะโอนบราซิลเข้ามาอีก3ตัวครับ จะเป็น4ตัวนะถ้าโอนสำเร็จนะครับเป็นนักเตะที่อยู่นำดินฮองลินฮาติน บีคาเมกบินเดืองเป็นสโมสรในประเทศเขาทั้งหมด นะครับ เป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางกองหน้าปีกแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก ถ้าเข้ามาทั้งหมดนะ เวียดนามจะมีผู้เล่นที่เป็นบราซิล4ตัว นะครับหมายมั่นปั้นมือถึงขั้นนะครับ ทางสื่อของเวียดนามประกาศหลายสื่ออย่าบอกว่าสื่อไหนครับเต็มสื่อไปหมด เปิดไป สื่อไหนก็แทบจะเจอเกือบทั้งหมด ว่านะครับ ตอนนี้เวียดนามเนี่ยคือทีมที่มีสิทธิ์ลุ้นจะไปฟุตบอลโลกเรียบร้อยไปแล้วครับ นะครับก็ฝันไปไกลว่า ถ้าเกิดนักเตะเขาไม่ได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยในยุคคิมซังได้ไปบอลโลกแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์นะเป็นการสร้างข่าวขึ้นมาที่เราดูเป็นรายวันไปที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระนะครับเรื่องของเวียดนามเนี่ย ผมบอกไปเลยครับไอ้เรื่องเหล่านี้กระทบกับเราแน่นอน นะถ้าเขาส่งเหงียนซวนเซินมาหรือ ส่งนักเตะที่เป็นตัวโอนนะครับเขาโอนเสร็จเขาส่งมาซีเกมจริงแล้วเนี่ย มันจะกระทบต่อกีฬาแหลมทองหรือกีฬาซีเกมเราอย่างมากเลย นะครับเราจะต้อง ดูให้ดีนะครับว่าเราจะรับมืออย่างไรตัวนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการเป็นแชมป์หรือไม่เป็นแชมป์นะ ไอ้ผลแพ้ชนะนี่ผมไม่ได้มองหรอก แต่ตอนนี้ผมกำลังดูความทะเยอทะยานนะครับความทะเยอทะยานและความได้ใจ ของสิ่งที่เขาทำแล้วเขาสำเร็จ นะครับพูดไปถึงฟุตบอลโลกแล้วถึงขั้นจะปิดลีกเล่นซีเกม มีโครงการจะโอนเต็มที่นะครับจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เวียดนามเนี่ย กำลังเดินในเส้นทางที่ผมบอกไว้เลยครับว่าสำหรับสายตาผมนี่อันตรายมาก เพราะว่านักเตะเวียดนามไม่ใช่ฝีเท้าไม่ดีแต่ระดับแท็กติกหรือว่าวิธีคิดเนี่ยยังต้องปรับปรุงอีกเยอะครับ ง่ายๆคือลีกอย่างลีกญี่ปุ่นลีกเกาหลีหรือลีกใหญ่ๆเขายังไม่เอานักเตะเวียดนามเลยเพราะว่าทัศนคติยังไม่ได้ครับ แต่ฝีเท้าเขาใช้ได้นะเวียดนามเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ดี แต่แทนที่ว่าจะชักพาไปในเส้นทางสปิริตหรือสไตล์ถูกต้องเนี่ย เขาเล่นแบบนี้เนี่ย นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะครับที่เขาจะทำแต่ว่ามันกระทบกับเราแน่นอนเพราะว่ามันต้องเจอกันครับอยู่ในภูมิภาคเดียวกัน และชาติที่ต้องเจอกับเวียดนามก่อนใครๆในย่านอาเซียนของเราก็คือมาเลเซียครับ ตอนนี้มาเลเซียเตรียมตัวเลยนะครับเขาอยู่กรุ๊ปเดียวกันนะในฟุตบอลแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ที่กำลังจะมีแมตช์แรกในเดือนมีนาคมพร้อมกับเราเนี่ย นะครับ เขาอยู่สายเดียวกันกับมาเลครับ เวียดนามนะครับกับมาเลจะเป็นคู่แข่งกัน นะครับในสายเดียวกัน มาเลก็ไม่ใช่เล่นครับจะมีการโอนตัวนักเตะจากยุโรป มาเต็มแม็กครับตอนนี้เขามีนักเตะอเมริกาใต้นะครับเป็นบราซิลอาร์เจนตินาอยู่แล้ว แล้วเขาจะเพิ่มนักเตะยุโรปเข้ามาอีกครับ จุดนี้แหละครับเวียดนามกับ มาเลเนี่ยชนกันมันแน่ครับสำหรับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกเดี๋ยวเรารอติดตาม และน่าจับตามองที่ผมพูดคือฟิลิปปินส์นะ เขาอยู่กรุ๊ป A นะครับร่วมกับทาจิกิสถาน คือรายการนี้เขาจะเอาเฉพาะทีมเข้ารอบแค่ทีมเดียวนะครับ ที่น่าจับตามองที่เราดูอยู่ตอนนี้ นะครับก็มีสายของเรานะ ซึ่งเราร่วมสายกับเติร์กเมนิสถาน ไชนีสไทเปแล้วก็ร่วมสายกับศรีลังกานะครับก็ถือว่าเป็นสายที่ เราจะประมาทไม่ได้โดยเฉพาะ ไต้หวันหรือไชนีสไทเปเนี่ยเขามีตัวโอนเข้ามาพอสมควรครับและมีตัวลูกครึ่งเต็มทีมครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังเติร์กเมนิสถานก็ถือว่าเป็นทีมที่มีฝีเท้าที่ใช้ได้ครับ ศรีลังกาเองก็มีตัวโอนเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็สายของทางเวียดนามเองนะครับ เขาก็ร่วมสายอยู่กับทีมชาติสปป.ลาวนะ อ้ายน้องเขานั่นแหละ นะครับซึ่งทางสปป.ลาวเนี่ย นะครับเขาคิดว่าเขาไม่ได้หวังเกี่ยวกับการเข้ารอบเอเชียนคัพเพราะว่าเขาต้องเจอทั้ง เวียดนามเจอทั้งมาเลโอกาสที่เขาจะเข้ารอบมีน้อยมากนะครับเพราะว่าเขาเอาแค่ทีมเดียว ทางนะครับ โค้ชฮาฮยองจุนนะครับของสปป.ลาวก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่า เขาต้องการนะครับที่จะโฟกัสไปที่ทัวร์นาเมนต์ ซีเกมมากกว่าที่จะแข่งในประเทศไทยในปีนี้นะครับว่าสปป.ลาวโดยโค้ชฮายองจุนของเกาหลีเนี่ย ต้องการนะครับที่จะเข้าชิงชนะเลิศ ลุ้นแชมป์ในตำแหน่ง แชมป์ของซีเกมมากกว่า เพราะว่าเขามั่นใจว่าเขาเคยมาเสมอไทยได้ครั้งหนึ่ง นะครับและครั้งนี้ไทยจะส่งชุด น่าจะเป็นชุดเยาวชนไปแข่งที่ซีเกม โอกาสของเราจะมีสูงนะครับเพราะว่าสปป.ลาว นะครับชุดนี้ที่แข่งขันใน AFF เนี่ย ทั้งทีมเนี่ยเป็นทีมที่สามารถเล่นในซีเกมได้ ดังนั้นฮายองจุนจึงให้สัมภาษณ์ว่าเขาตั้งเป้าหมายนะครับในการที่จะ ลุ้นเข้ารอบชิงชนะเลิศกับ ทีมใดก็ตามแต่ในซีเกมมากกว่า นะครับอันนี้เป็นเป้าหมายของทาง ทีมชาติสปป.ลาวนะเป็นทีมที่น่าจับตามอง นะครับในช่วงนี้ที่มีการพัฒนาเพราะว่าโค้ชเกาหลีคนนี้นะ เป็นโค้ชเกาหลีก็จริงครับแต่หัวใจเป็น Japan way นะครับเขาชื่นชมวิธีการทำงานของอิชิ และพยายามทำทีมนะนักเตะของเขานี่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับทีมชาติไทยเรานี่แหละ นะครับใช้สติใช้สมาธิ มีสปิริตครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวนะมี ประชาชนชาวสปป.ลาวบางส่วนนะ ที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทีมไทยนะครับแล้วก็เชียร์ทีมเวียดนามออกหน้าออกตา เรื่องนี้นะครับไม่ต้องสงสัยอะไรครับเพราะว่า ระบบการเมืองการทุกอย่างของเขาอ่ะมันตัวเดียวกันครับ เขามีประวัติศาสตร์ร่วมกันในช่วงที่เป็นเวียดนามกับลาวยุคใหม่เนี่ย เขาร่วมกันมาครับลาวกับเวียดนามเขาเป็นพี่น้องกันครับ แต่ไทยเราเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะสำหรับสายตาของเพื่อนบ้านเรา เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แค่นะครับสำนักข่าวเวียดนามเขาออกข่าวมาเยอะแยะ ที่เป็นข่าวที่เราดูเราก็อึ้งเหมือนกัน นี่แหละครับเป็นข่าวประจำ นี่แหละครับเป็นการปลูกฝังวิธีคิดในพื้นที่ของเขาอ่ะ มันเป็นแบบนี้เราต้องเข้าใจเพื่อนบ้านเราว่าเป็นแบบนี้ เราต้องทำความเข้าใจว่าจะมีผลกระทบกับเรา แต่เชื่อแน่ครับทีมชาติสปป.ลาวเนี่ยโค้ชฮายองจุนเนี่ย มาจากเกาหลีเขาไม่สนใจเรื่องนี้หรอก นะครับแต่เขาสนใจในระบบฟุตบอลมากกว่า และแฟนบอลของสปป.ลาวก็เป็นเพียงส่วนน้อยครับที่เป็นแบบนี้นะ อาจจะเป็นส่วนน้อยที่มีสิทธิ์มาคอมเมนต์มาออกเสียงในอินเทอร์เน็ต กระแสเสียงในอินเทอร์เน็ตเราอย่าไปใส่ใจมากเลยครับ คนสปป.ลาวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยังมีความรักนะ มีความเป็นพี่น้องเป็นสายเลือดกับเราอยู่ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงแค่นั้นเอง นะครับพี่น้องชาวสปป.ลาวหลายๆคนก็เป็นคนดีมากครับ ตรงจุดนี้เนี่ยก็ขอให้เรา นะครับจะไปมีอคติกับเพื่อนบ้านเราเลย นะครับส่วนที่เขาพูดมาใครพูดอะไรไม่ดีนะครับพูดอะไรไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะลงที่เขานั่นแหละครับ สู่ความไม่พัฒนาของเขานั่นแหละ นะครับถ้าเขาทำดีเขาพูดดีเขาก็ได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับคืนไป โดยเฉพาะในมิติของเกมกีฬาเนี่ย นะครับถ้ามองไม่ถูกต้องและทำไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็มีส่วนศักดิ์สิทธิ์ของมันเหมือนกันนะสปิริตเกมกีฬาเนี่ย นะครับมีเพื่อนบางคนบอกว่า เกมกีฬาเนี่ยที่ผมชอบเพราะว่ามันใกล้เคียงกับหลักศาสนาคือมันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม ถูกต้องครับ มันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมการกีฬาหรือสปิริตเนี่ยมันเป็นการสอนคนให้เป็นคนนะเหมือนเพลงกาวกีฬาเราอะ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและต้องมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีเรื่องของ การเมือง อุดมคติการเมือง ต่างๆมันจะไม่เกี่ยวข้องเลยนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจการแข่งขันระบบการตลาดก็ไม่เกี่ยวข้องกับการกีฬา ผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกีฬาที่เป็นคนทำงานให้กีฬาจริงๆเนี่ย มา 50-60 ปีนะที่ยังมีชีวิตอยู่ณวันนี้นะ ทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ย ท่านจะรู้ดีว่าวงการกีฬาเนี่ยโดยเนื้อแท้ของมันเนี่ย คือเรื่องของสปิริตฮิริโอตปะครับความละอายและเกรงกลัวต่อบาป และไม่มีพรมแดน นะครับเกี่ยวกับเรื่อง ชาติพันธุ์หรือการเมืองการแข่งขันเพื่อกระชับมิตรเพื่อจะให้เกิดนะครับเป็นความเกิดดุลยภาพนะในความเป็นมนุษย์ และจะละลายความขัดแย้งทางด้านการเมืองและสงคราม นี่คือจุดประสงค์ของหัวใจ ของนักกีฬาที่การกีฬาต้องสร้างขึ้นมา ประเด็นนี้ท่าน ครอบครัวฟุตบอลที่รักทุกท่านนะครับจะต้องมองเลยนะครับว่า อะไรถูกอะไรผิดในเกมกีฬามองจุดนี้เป็นหลักเลย นะครับอย่างเวียดนามเนี่ย เขาบอกว่าเขากำลังเดินทางถูกในสิ่งที่เขาภูมิอกภูมิใจกับกีฬาของเขาเนี่ย และตอนนี้เขาออกกระแสข่าวมาลักษณะปั่นไปหมด นะครับเราก็ติดตามเพราะว่ามันกระทบกับเราครับ เราอย่าไปมองข้ามนะแล้วแต่ว่าเราอย่าไปอินกับมันมาก และเราต้องมองอย่างความมีความเข้าใจ บางส่วนที่เวียดนามเขาพยายามปลุกเร้าความเป็นชาตินิยม ถึงแม้ว่าจะมีการโอนตัวแต่ก็ยังมีความเป็นชาตินิยมอยู่เต็มเปี่ยมในการเอาชนะเนี่ย จุดดีก็มีครับจุดเสียก็มี นะครับแต่จริงๆผมอยากจะแนะนำนะถ้าจะโอน บราซิลเยอะขนาดนั้นนะผมแนะนำให้โอน เอากรรมการเกาหลีทั้ง3คนไปด้วยนะ ครับเพราะว่าการไปบอลโลกหรือการไปเอาแชมป์ข้างหน้านะมันไม่ง่ายนะถ้ากรรมการไม่มีกรรมการแบบกรรมการเกาหลีนะ ผมคิดว่างั้นนะต้องทำให้ได้ตลอดนะนอกจากโอนตัวแล้ว ต้องหนีบกรรมการเกาหลีไปด้วยครับสำหรับทีมชาติเวียดนามนะ อันนี้ ผมดูแล้วมันจะมีกระแสข่าวมาอีกเรื่อยๆครับวันนี้ผมเอาข่าวเกี่ยวกับนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเวียดนามเนี่ยเขาทำนายผล ถึง20ปีข้างหน้านะ10สมัยข้างหน้า ทีมชาติไทยเรา10สมัยข้างหน้าเราจะมีโอกาสนะที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เวียดนาม เมตตาปราณีให้เราได้แชมป์แค่ครั้งเดียว แต่อีก12ปีต่อไปเนี่ยเวียดนามก็จะครองแชมป์รวดครับ6สมัยครับเราต้องทำใจด้วยนะครับแฟน บอลทีมชาติไทยนะ ไม่รู้ครับว่าเราจะส่งทีมไหนไปก็ไม่รู้ครับสมัยหน้าเราเห็นหมดแล้วครับตอนนี้ เราก็ต้องรอดูว่า กระแสแฟนบอลเรานะครับทางสมาคมเราจะพิจารณายังไงเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นี้ในอนาคต
กันมองทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เรานั้นอภัย ฉันสึกหรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรพชนเพื่อทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องเร็วอยู่ภายใน ฉันสึกยืนใจ ไปให้คืนฝัน โอ้จะชาติกันแค่แห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักอือกันฝัน เรานั กิโลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้หิงใจ สักวัน เขาจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพื่อ เรารู้อภัย ช้างเสืออยู่ไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวลทัน บนทางแห่งฝัน ช้างสุข ห่วงใจ เพื่อช้างเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังผูกก้มร้องอยู่ภายใน ช้างสุขหัวใจ ไปให้ถึงฝัน เราจะช้างกำแพงแห่งความรัก เราและลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักกิโลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย